สวัสดีครับ ใน Nintendo Switch นะครับเขาจะมีการสร้างไฟล์แคชเรื่อยๆทุกๆครั้งที่เราเปิดใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นไฟล์พวกนี้พอมันเยอะขึ้นนะครับ เราควรจะลบมันนะครับ เพื่อนๆกดตามได้เลยนะครับผม เข้ามาที่ฟันเฟืองนะครับ แล้วเราก็จะเจอ System Setting นะครับ เราเลื่อนลงมาที่บรรทัดล่างสุดเลย ก็จะเจอคำว่า System นะครับ หลังจากนี้ที่หน้าจอขวามือนะครับ เพื่อนๆก็เลื่อนลงมาล่างสุดเช่นกันนะครับผม จะเจอคำว่า Formatting Option นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็จะเข้าสู่เมนู Reset Cache แล้วนะครับผมวันวิธี Reset ง่ายมากเลยนะครับทำตามได้ทุกๆคนแล้วก็ทุกๆเครื่องทุกๆรุ่นเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดใครที่มีการตั้งพินเครื่องนะครับ ก็อย่าลืมปลดรหัสผ่านที่เราตั้งล็อกเครื่องเอาไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ตั้งพินไว้หน้าจอนี้ก็ข้ามไปนะครับ การ Reset Cache นะครับ ก็ต้อง Reset ทุกๆ User ที่เราใช้งานนะครับมันจะขึ้นทุก User มาแล้วก็ค่อยๆ ลบไปนะครับ จริงๆ ไฟล์แคชพวกนี้นะครับ ก็ต้องบอกเพื่อนๆว่าตัวเขาเดิมทีสร้างมาด้วยประโยชน์นะครับ เพราะว่าเขาอยากให้คนใช้งาน Nintendo Switch นะครับ ใช้งานได้คล่องตัวรวดเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นข้อมูลที่น่าจะเรียกใช้ได้รวดเร็ว เขาก็จะสร้างเป็นไฟล์สำรองขึ้นมาที่เรียกว่าไฟล์แคชนะครับ แต่ทีนี้ปัญหาที่เจอคือ พอเราใช้งาน User หลายๆ คนในเครื่องเดียวกันแน่นอนนะครับ ไฟล์แคชก็จะเยอะแยะเลย รวมถึงบางทีเราไปใช้แอปพลิเคชันบางอย่าง เช่นใช้ดู YouTube นะครับ สังเกตไฟล์แคชก็เยอะๆๆๆนะครับ เพราะมันก็จะเริ่มกินพื้นที่เครื่องนะครับ แล้วก็บางครั้งถ้าอย่างโชคร้ายเลยไฟล์แคชมันสร้างมาไม่สมบูรณ์นะครับ มันเลยกลายเป็นตัวเกมนะครับ บางทีเราเล่นเล่นปุ๊บแล้วมันต้องการเรียกไฟล์พวกนี้ กลายเป็นว่าตัวเกมนะครับมันเกิดการค้างขึ้นมา ทั้งที่คนอื่นเขาเล่นได้ปกติ แต่เครื่องเราดันค้างเพราะวิธีแก้ไขนะครับ ก็คือการดูแลระบบแบบนี้แหละครับ โดยการ reset cache นะครับเพราะเพื่อนๆควรจะ reset cache เป็นระยะนะครับถึงแม้เราจะรีเซ็ตไปแล้วนะครับ แน่นอนว่าทุกๆครั้งที่เราใช้งาน Nintendo Switch ไฟล์พวกนี้มันก็จะถูกสร้างขึ้นมาใหม่สะสมมาเรื่อยๆใหม่เพราะการรีเซ็ตแคชนะครับ ก็เลยเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ ใครที่ไม่เคยรู้ว่ามันมีข้อมูลพวกนี้ หรือว่ามีฟังก์ชันพวกนี้ในการทำความสะอาดเครื่อง เพื่อนๆอย่าลืมกดแล้วก็ใช้งานนะครับ ตัวระบบมันจะได้ใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ เราก็อยู่เล่นเกมกับพวกเราได้นานๆเลยนะครับสุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ